เอ้าแม่แล้วมันไม่มีอะไรอยู่ข้างล่างเลยเหรอ
มีสิมันยังไม่อันนี้
คือตักกินตักกินเลย
โอ้โหอร่อยไหม อร่อยต้องทำไงไง อืม
โอ้โห นี่ไงเจอขนมปังด้วยอยู่ข้างล่างนั่นไงเอออันนี้แหละ
นะ
ตักเอา ชิมด้วยหวานไหม
ไหนกินขนมปัง
เออขนมปังอ่ะเออนี่ไงนี่ไงอันนี้ของ
เออนั่นแหละ โอ้โหคำเบลเลอร์เธอ <laughs> โอ้นี่ไงนี่ไง มีอะไรนะเฉาก๊วยหรือเปล่า
อืมมีสองอันพอดีเลย
เออเฉาก๊วยคนละอันพอดีเลย อันไหนอร่อยกว่ากัน อันไหน
ขนมปังอร่อย
<laughs> อ๋อขนมปังอร่อยเช็ดด้วยนะปางนะ เลอะแล้วนั่นไงชู่
อร่อยมาก
อร่อยมาก
ละลายละลายแล้ว
ละลายแล้วละลายแล้ว ตักกินเลยตักกินเลย
ข้างล่างมีอะไรอุ้ย
มีหมดแหละข้างล่างนะมีขนมปังมีใส่
ข้าวไม่ไข่เนี่ย
หึ
ตอนฮารุไปเขาก็ทำอันนี้ให้ตอนฮารุไปเขาก็ทำอันนี้
เขาก็จะทำ เขาจะทำกินเขาแหละพอดีฮารุไปเขาก็เลยให้ฮารุก่อน
ไม่ดู
แล้วเขาก็ทำอันใหม่นะ
ไม่ดูละลายเลย
โอ้ละลายแล้วเหรอ
ใช่หนูกินอ่ะ
โอ้ทำไมละลาย
เขาจะดีเหรอ
ละลายไวแท้รีบตักกินเร็วๆเดี๋ยวละลายหมดทั้งนั้น
น้ำเหรอ
ไม่น้ำละ
อืม อือหือ หวาน อืม
ข้างล่างมีอะไรไหม
หวาน จริงๆเลย
นี่ไงขนมปัง ก้อนใหญ่บ้านเลือดเทิมเนี่ยเอาไปเลย
ถ้าคน
อ้าวใส่ปากเลย
ใส่ปากเลยคำใหญ่ๆเนี่ย
ไม่เอาอ่ะ
กินเสร็จแล้วค่อยไปทำสวนต่อ
จะเอา
สวนดอกไม้ใครจะสวย
ต้นกระบองเพชรนะ
สวนดอกไม้ใครจะสวยกว่ากัน
ลองกระบองเพชรโดนเหยียบนะ
ฮะ
ลองก็กระบองเพชรโดนเหยียบนะมันอยู่กลางทาง
เดี๋ยวก็ไม่ได้แล้วทีเนี้ย <laughs> กระเด็นกระดอนไปทั่วถนนหนทางเลย
นี่น้ำแข็งก้อนใหญ่
อืม หวานหรือไม่หวาน
หวาน อืมนี่ไงเฉาก๊วยเอาไหม ขนมปังไม่เอาเอาแต่เฉาก๊วย นี่ไงเจอแล้วขนมปัง ก้อนใหญ่ไปเลยเลยอะไรอะ
โอ้โหก้อนเบลอกินเลย ตักเลยเอาเข้าปากแล้วมันก็แวบเลยมันนิ่ม ใช่ไหม หมา <laughs> มันนิ่ม ทำทำอืม นี่เขาเรียกว่าอะไร
มาดู
เอาไม่รู้
น้ำแข็งใสเขาเรียกว่าน้ำแข็งใส อืม อะไรอะก้อนใหญ่
เจอน้ำแข็งใส
ก้อนใหญ่ไปเลย
อุ้ยชักกล้วย อากินนะ